มีใครบ้างเปิดลิสต์สิบพระเอกช่องสามอายุสามสิบแต่หล่อเกินต้านปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครบ้างที่ชอบคลั่งรักหนุ่มวัยสามสิบอัพบอกเลยว่าเกิดก่อนไม่ใช่ประเด็นแต่มันเป็นเทรนด์ต่างหากเรียกว่าหนุ่มวัยนี้กำลังดูดีดูเป็นผู้ชายอบอุ่นที่น่าหลงไหลด้วยเหตุนี้จึงอยากรวบรวมสิบพระเอกช่องสามที่พากันสาดเสน่ห์วัยสามสิบบวกสุดเกินต้านผ่านผลงานละครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มามอบให้กับแฟนๆได้กรี๊ดกร๊าดไปกับความหล่อเท่และความเป็นไอ้เต้าน่ารักที่จะทำให้ทุกคนใจฟูกันไปเลยทีเดียวหลุยส์สกอตหนุ่มหล่อขี้เล่นสไตล์ลูกครึ่งวัยสามสิบเก้าปีหลุยส์สกอตนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากฝีมือแล้วยังเป็นนักร้องที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ อีกด้วย บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์แม้อายุจะเข้า สามสิบเจ็ด ปีแล้วแต่ความหล่อและความสดใสมาในลุคกวนๆต้องยกให้เขาคนนี้จริงๆแถมปีนี้เขายังโชว์พลังพระเอกสายดราม่าบวกด้วยการบู๊แบบจัดเต็มครั้งแรกในละครบอกเลยว่าหนุ่มบอยทำผลงานออกมาได้ดีมากจนคนดูต้องยกนิ้วให้ เกรทวรินทร์สานต่อความหล่อมาเท่กับหนุ่มอายุ สามสิบหก ปีเกรทวรินทร์ผู้ชายอบอุ่นที่มีรอยยิ้มบาดตาบาดใจสุดๆซึ่งผลงานของเขาที่ทำให้สาวๆอกสั่นหวั่นไหว อาเล็กธีรเดชปรับโหมดมาที่หนุ่มเสน่ห์แรงสุดละมุนอายุเข้า สามสิบสอง ปีอาเล็กธีรเดชคนนี้บอกเลยว่ามีความไอ้เต้าที่น่ารักสูงมากอีกทั้งในปีนี้เขายังได้เพิ่มระดับความฮอตในตัวเขาขึ้นไปอีก โอมคณินต่อไปเป็นหนุ่มลูกครึ่งอายุ สามสิบสอง ปีลุคอบอุ่นสุดคิ้วอย่างโอมคณินเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มาแรงมากในปีนี้เพราะมีผลงานละครออนแอร์ถึงสองเรื่องด้วยกันขึ้นแทนเป็นพระเอกเต็มตัว เพชรธกฤษด้านหนุ่มอายุ สามสิบสอง ปีที่หล่อเท่ไม่แพ้ใครอย่างเพชรธกฤษคนนี้ก็บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเขาก็ไม่ธรรมดา แม็กประวิทย์อีกหนึ่งหนุ่มอายุ สามสิบสอง ปีที่ทั้งหล่อเท่และอบอุ่นมองรวมๆแล้วดีเหลือเกินแม็กประวิทย์ที่ปีนี้มาแรงแซงทุกคนเพราะมีผลงานออนแอร์ด้วยกันถึงสามเรื่องและเขายังมีผลงานละครให้แฟนๆได้รอติดตามกันอีกเพียบ หมากปริญฟากหนุ่มหล่ออายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ความฮอตของเขามาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างหมากปริญปีนี้เขาได้สวมบทพระเอกบู๊สุดเท่ลงจอเอาใจแฟนๆซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผลงานละครหลากหลายเรื่องของหมากได้เข้าไปอยู่ในใจคนดูแทบทุกเรื่องอเล็กเรนเดลจากนั้นยังมีหนุ่มลูกครึ่งอายุ สามสิบเอ็ด ปีผู้ที่รักในสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินั่นก็คืออเล็กเรนเดลเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่หล่อจากภายในสู่ภายนอกจริงๆแถมยังมีผลงานให้คนดูได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆณเดชน์คุกิมิยะหนุ่มหล่อลูกครึ่งคนสุดท้ายที่อายุเพิ่งก้าวเข้าสู่เลข สามสิบ มาหมาดๆนั่นคือณเดชน์คุกิมิยะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตประจำช่องสามแถมผลงานในปีนี้ของเขายังโกยใจชาวอีสานไปเพียบเป็นละครที่ทำให้แฟนๆดูไปยิ้มไปอย่างอบอุ่นหัวใจสุดๆจึงทำให้ละครมีกระแสตอบรับและเรตติ้งที่มาแรงแบบหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว